สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้ามากินซุปหน่อไม้กันเด้อมื้อนี้นะ หน่อไม้สด เผามาแล้วก็สิมาซอยแล้วก็สิมาต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มไว้ยามมื้อแลงเนาะ อันนี้คือหน่อไม้ที่เฮา ซอยมื้อวะซอยแล้วนะจ๊ะ เผาแล้วซอยแล้ววันนี้เราสิมาต้ม ต้มใส่น้ำยะนาง น้ำยะนาง ต้มใส่น้ำยะนางแล้วเราจึงสิมาซุปนะพี่น้อง คอยดู ตอนต่อไปเนาะ ต้มใส่ยะนางให้สุกเนาะพี่น้อง ต้มใส่ยะนางแล้วเราก็จะมาซุป หน่อไม้หน่อเดียวได้พี่น้องมีแม่นหลายเด้ แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้สดเนาะ สดจากกอเนาะ ก็จะ คั่วให้สุก นิดเดียว หน่อเดียวก็อิ่มได้นะพี่น้อง จะคั่วให้สุก อันนี้ยายละออต้มไว้แต่เมื่อคืนนี้เนาะ ซอยเราก็ต้มไว้แต่เมื่อคืนนี้ เรามาซุปกันเลย ต้มสุกแล้วเนาะพี่น้อง ซุปหน่อไม้อัน บางคนก็มัก พริกสดเนาะจ้ะพริกสดแต่ว่าเอาคั่วน่ะเนาะพริกสดคั่ว ต้มพริกสด อันโอ้ยต้มเพิ่นน่ะ คั่วพริกแล้วก็เอามาตำบางคนก็มักอันพริกอัน ป่นเนาะจ้ะ แต่อันนี้ยายละออซุป พริกสด เนี่ยหน่อไม้ที่เราต้มแล้วเนี่ย น้ำต้มน้ำย่านางเนาะ พริกอันนี้เนี่ยพริก แดงจินดาเนี่ยพี่น้องไม่ค่อยเผ็ดดอก แต่ว่ากระตำพอหยาบๆนี่แหละย่ามันออกเผ็ดคักเนาะ นี่ก็เราก็จะมาเติมเครื่องปรุง ใส่น้ำปลาร้า อันนี้แหละคือขาดไม่ได้ ใส่ผงนัว อันนี้ก็ขาดไม่ได้ ขาดก็คือมีแซบนะพี่น้อง ขาดผงนัวนะมันมีแซบ คนที่มีกินก็ดีเนาะ สุขภาพดีเด้ มีกินก็ได้ ยายนะ 100 ปีแล้วเนี่ย ยายละอ่อนนะ เรามีกินได้ผงชูรส ผง อันนี้ก็จะมีงาเนาะพี่น้อง มีงาดำ ใส่หน่อย มีงาดำใส่ หมดพอดีพี่น้อง งามีพอเราก็จะใส่เอาข้าวคั่วใส่ ข้าวคั่วตื่มเอาแล้ว งาเบิด เพื่อมีกินได้ก็ดีเด้พี่น้อง อันนี้ข้าวคั่วเนาะ นี่ เป็นการดีสำหรับ ร่างกายนะ ก็มีผัก ผักหอมห่อพี่น้อง ผักหอมห่อ ไอ้ ผักหอมเปนั่นแหละแต่ว่าผู้ไทยสิเอิ้นผักหอมห่อ อันนี้นะของแท้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นของบ้านๆเลยได้มีแม่นอันผักหอมเปตลาดเนาะคันตลาดเนี่ยมัน ใบใหญ่ๆแต่ว่ามันมีค่อยหอมพี่น้อง อันนี้ก็คือผักแพรวผักแพรว ก็สิซื้อสามอย่างสี่อย่างพุ่นละ นี่นะ แพรวแล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่ เก็บมาอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง ก็มีสะระแหน่ด้วยนี่ ใส่อย่างละนิดละหน่อยเนาะ ใส่ลงไปเลย ผักใบเลื่อย ผักหอมเปนะ มันคันผักตลาดนี่ใบบักใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันมีค่อยหอม คันผักหอมห่ออันนี้นะ หายากแล้วเด้พี่น้อง บ่มี มีค่อยมี เป็นตาแซ่บไหมเนี่ย เป็นตาแซ่บไหม แซ่บอีหลี เดี๋ยวใส่หัวหอมลงไปหน่อยนึง หอมแดง หอมแดง หั่นลงใส่ในครกเลยนะ โอ้ย แซ่บหยังล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี แล้วเราก็มาตักใส่จาน เนี่ย เสียงครก ฟังแต่เสียงครกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปซุปหน่อไม้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปไปต่อไปเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ มาไปกินนำกันอันนี้พี่น้อง เสร็จแล้วมาไปกินด้วยกันกับข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วจ้ะ เด้อทุกคนทุกคน FC บ๊ายบายจ้า ไปกินปะ ไปกินด้วยกัน ไปแล้ว เตรียมกินได้ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็สุกแล้วนี่